สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Silver Code เช่นเคยนะครับ ทางการรับชมเกม Overwatch ใน part ที่ปอะไรไม่รู้นะครับ อืมแหม ห่างหายกันไปนานกับเกมนี้นะครับ นานมากเลยนะครับ อืม ฝีมือกูตกนะครับ อืม ถามว่าทำไมเวลเวลไม่เท่าเดิมก็ตูให้อ่า น้องปั๊มเวลให้ <laughs> นะครับ อ่า ก็เลยได้ประมาณ ร้อยยี่สิบเอ็ด อ่า นะครับ อืม โอ้ กลับมา แบบยังไงอ่ะ เออชินชิน เออ คุ้นชินนะครับ คุ้นชิน โอ้ยวอปพร้อมกันเลยเหรอ นี่นี่นี่เดี๋ยวปรับแปะแปะต่อนี่นี่ นี่ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ เออย่างงี้
Three, two, one. Attackers incoming. Defend
นี่นี่หายหาย
I'll do this alone if I have to.
โอ้ยอยู่ เราต้องไปจัดการ โอ้ยโทษ sorry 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 มาสิมาสิ Reaper สองตัวนะเว้ย Reaper สองตัวนะเว้ย Reaper สองตัวเหอะ โอ้ยตาหลบเลยพูดไง วอปหนีก่อนไม่ได้หนีก่อน
Thanks.
แจ้ง อุ้ยโคตรเยอะ แบบ โอ้โหเจอเจออาณายิงตายห่า แม่ยิงโคตรรัว sniper มันพี่ยิงรัวไม่เล็งด้วย
Makes you stronger.
ต้อง warp ไป
Helden sterben nicht.
warp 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 อย่าเพิ่ง warp เลยตรงนี้ไม่ได้เออวางไว้ไว้นั่นแหละ ชื่ออะไรลืมละ เออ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 ยิงแหลกยิงแหลก เออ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 ยิงแหลกยิงแหลก ต้องการการเมอร์ซี่แล้วก่อน ไม่ได้ไม่ได้หลบก่อน เรียบร้อย ฝีมือยังไม่ตกฝีมือยังไม่ตก เอื้อ มันน่าจะแบบอันติมาตรงนี้แต่ไม่มา แม่ประเด็นเจอเมอร์ซี่ยิงด้วย เอ่อที่วิ่งวอล์กมาวิ่งวาร์ปแบบพึ่ม
Огонь по готовности!
ใช่ โชคดีโชคโอ้ sorry เอื้อ โอ้โหจะบอกว่าเมอร์ซี่ฆ่าตัวแล้วอ่ะอ๋อไม่ใช่อ่าอะไรนะชื่อนะ อะไรนะอ่า อะไรวะคุณคุณลืมละ ulti กูมาแล้ว
We need to defend the objective.
ไม่ต้องห่วงเลย
You're ready to do some damage.
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง สองคนอยู่สองคนประมาณอ่า โอ้สี่คนแน่
Objective lost.
Objective
Damage increased. New defense point.
use defensive เออฮิวนั่นแหละฮิวฮิวนั่นแหละ
Die, die, die.
เอื้อ แหม เมอร์ซี่ไม่ก็ไปฮิวให้ตู ก็เราจะท่ายท่ายท่าย
That which doesn't kill you
หมั่นไส้หัวร้อนแหมนึกว่าจะฆ่าอะไรฮาร์ดได้แต่ฆ่าไม่ได้ อุ้ยอีอีนั่งขึ้นน้ำมนต์อ๋อลืมลืมเมื่อกี้วิ่งวอล์กอยู่ ที่ที่บันไดอยู่มีบันได อู้อัดอุ้ยอันนั้น กูรบท่าน กูรบท่านอุ้ยขอโทษ sorry sorry เบอร์ซี่มันพี่ใส่ฮิวเอ้ยเบอร์พี่พี่ใส่โอ้ย sorry กูบินวิ่งวอล์กแล้ว no I am not จะเพิ่งมายิงตู เออเป็นนั่นแหละเออเป็นนั่นแหละอีอ้วนเออ เออเรียบร้อยกูยิงได้ด้วยเว้ย เอออานาอานาเหรออานาเหรอ อุ้ยไล่ฮาไล่ฮา
My ultimate is ready.
อู้ เต็มหน้ากระบาลเอาเอามีการยก มีการมีการอะไรแบบคือแบบนั่งนอนลงอ่ะ
Let's try that again.
แหมอันตีกูห้าเจ็ดแล้ว โอ้ มากันที่นี่สิวะอุ้ยนะ ว้าวิ่งวอล์กหลบทันจ้าอุ้ยแม่งโดบาลังก่อนโอ้ไล่ฮาสไล่ฮาส อืม แม่กูตาแดงเชียว แต่ก็ไม่ช่วยอะไร
This is
ยึดมันคงยึดเราไม่ได้หรอกเพราะเพราะมี Reaper อย่างตูนี้คอยปกป้องอยู่ อุ้ยอุ้ย ตัวชื่อชื่อนะดูมันนักหญิงนักกล้าม ใครก็คิดว่าหญิงนักกล้ามเนี่ยเออเป็นนั่นแหละฮิวให้ผมฮิวให้โตฮิวให้โตโอ้ยอ้าว ไรฮามาตอนไหนเฮ้ยอย่าเพิ่งหน้าอย่าเพิ่งเยอะหน้า ใจเย็นๆเออเออเป็นนั่นแหละฮันโซปล่อยหมาป่ามาเดียว
That which doesn't kill you.
อ่ายึดไม่ได้เลยเอาเอามีคนมีคนมีคนยึดอยู่ อุ้ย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  โอ้ยสิบปอม แม่ไรฮะแม่งฆ่ากูตลอดเลยเวลาอันตีเนี่ยเออ hero never die hero never die hero hero โอ้โอ้ไม่ได้กินไม่ได้แดกฮึบจุบหลบดิงวอบฮึบฮึบไอสัตว์กระสุนหมดพอดีฮึบฮึบฮึบเอออาณาอาณาอย่าเพิ่งใจเย็น sniper อ่ะยิงไปยิงไม่โดนไอยิงไม่โดนไอยิงไม่โดนจุบจุบจุบ แม่โอ้ยฮันโซฮันโซยิงตู โคตรอลังเมื่อกี้โคตรแบบขอบใจมาก มาต่อมาต่ออุ้ยมีมีนักกล้ามผู้หญิงนักกล้าม เออยิงโดนโอ้โหตัวสติดำเลย จะบนก่อนแล้วไม่ได้เอาไอ้สัตว์พอกูจะขึ้นบนแม่งหนีหมดเมื่อกี้กู เจอ
Tactical visor activated.
มีนี่อยู่มีนี่อยู่ เออ เออเรียบร้อยเว้ยโอ้ไรฮาร์ไรฮาร์ โอ้ double kill double kill กูนี่วิ่งวอลคนแล้วกูนี่วิ่งวอลคนแล้ว ฮึบจุบเออพลังพลังพลัง อืม ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
Repositioning.
กินสุรุสริน นี่สามตัวนี่นี่ โซลาทีมเวิร์กโอ้ยมันโดนไมตูเนี่ย อยู่ตั้งนานไม่โดน มูฟี่มูฟี่จัดการมูฟี่ก่อนดับแรก วิ่งวอกก่อนแล้วอ้าวพลังก่อนแป๊บ โอ้ยอย่าพึ่งไรฮาร์ ไรฮาร์จะ บาย Reaper ลอยแองกระดอยลอยเลย ฮีโด อะไรอะเฮ เฮเฮโดท่าป่ะ เซโซท่าป่ะ โอ้ยจะหาย ไม่ได้แดกไม่ได้แดก โอ้ยได้แดกแล้วได้แดกแล้ว
The objective.
หลบก่อนเลยพูดง่ายๆหลบก่อนเลย เอาพลังก่อนเอาที่ฮิวก่อนไม่ได้ หมูฮันโซฮันโซตายห่าไหมฮันโซ โซมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันไปโอ้ย ไอ อะไรวะทายทาย ฟักควย ขอโทษสำหรับคำหยาบ เจ๊กูติดดุบุสุด มึงดูความโหดดูความโหดดูความโหดเออตรงนี้เหรอ อ๋อเงี้ยเออเออดึงจึ๊บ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 กูจะแช่ตีเลยกูยิงหงแดกเลยปึ๊บอ่ะอุ้ยอุ้ยตัวคนที่ สามตัวโดยใช้ปืน อ่ากูไม่ติดอันนี้อ่า โอ้เกมแม่งบั๊กหรือเปล่าสัส สงสัยเกมบั๊กนะครับพันนั้นช่างมันอย่าเพิ่งแคสเลย อ่าเรามาเรามาเปิดกล่องกันก่อนนะครับ หนึ่งอ่ะสองอ่ะสามปึ๊บ ปึ๊บไอ้สัตว์ติทองด้วยเว้ย เอาเย็บปอม <laughs> สยาต้า ได้เงินมาด้วยได้เงินห้าสิบเหรียญได้ยังอ่ะโอ้เซยาต้า มาดูหน่อยนะครับมาดูเซยาต้าเราบ้างเอ่อ ภาคหุ่นยนต์นะครับอืม อ่ะเราได้มาสอง skin โคตรโหด เอานี้ดีกว่านะมันเท่ดีอันนี้มันไงไม่รู้มัน ธรรมชาติ <laughs> คุณดูข่าวเลย แหมต่อกันอย่างประดิน ดูดูนี่แม่งอย่างกับจินนี่ โอ้รับพรรับพรโอเคครับ มาแค่นี้แหละนะครับ อ่ะก็ขอจบคลิปเพลงนี้ครับก็ลืมกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับแม่งแรปเกิน